สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันกับ Channel tarot ho เก้าสิบเก้า นะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปอ่านดวงในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวธาตุดิน ผู้ที่เกิดในราศีพฤษภกันย์แล้วก็มังกรนะคะ ประจำครึ่งเดือนหลังในเดือนพฤษภาคม สองห้าหกสี่ นะคะ เราจะมาดูกันว่าความรักของคุณกับคนคนนั้นเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลย ต้องบอกก่อนทุกครั้งนะคะ ว่าการทำนายนี้คือการทำนายโดยทั่วไป เพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือว่าเหตุการณ์อาจจะสลับกันเกิดขึ้นได้นะคะ เพราะฉะนั้นให้ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเนาะ อย่าอินจนเกินไป ไหนเรามาดูซิว่าชาวธาตุดินในอดีตที่ผ่านมาคุณเจอเรื่องราวความรักความสัมพันธ์เช่นไรมาบ้างคะ ในอดีตที่ผ่านมาเรามองว่าน่าจะเป็นตัวคุณเองแหละที่ตัดสินใจเดินออกจากความสัมพันธ์นี้ หรือว่ารู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันไม่ตอบโจทย์ มันไม่เติมเต็มให้กับคุณแล้ว คุณ คุณมีแรงจูงใจหรือว่ามีกำลังมากพอที่จะเดินออกมาจากความสัมพันธ์นั้นที่คุณรู้สึกว่ามันไม่โอเค และการเดินออกมาเนี่ยมันทำให้คุณเนี่ยได้เจอใครบางคนที่มีนิสัยร่าเริง คุยกันแล้วถูกคอหรือว่ารู้สึกดี เข้ามาเติมเต็มในชีวิตให้กับคุณทำให้คุณเนี่ยได้รู้จักรู้จักมิตรภาพที่ดีใหม่ๆเข้ามา แต่ทีเนี้ยบังเอิญว่าคุณอาจจะไม่รู้ภูมิหลังของเขา ไพ่ The Devil ขึ้นมา คุณมีแรงดึงดูดต่อกัน คุณมีความรู้สึกดีๆต่อกัน แต่เขาดันเป็นคนที่มีเจ้าของอยู่แล้ว คุณน่าจะหนีเสือปะจระเข้ เดินออกมาจากความสัมพันธ์ที่มันแย่ๆที่มัน toxic แล้วก็มาเจอความสัมพันธ์อีก อีกอันหนึ่งที่มัน toxic เหมือนเดิม แต่มันดันเป็น ความ toxic ที่คุณเองก็รู้สึกดีกับคนคนนั้นนะคะ แต่ว่าไม่สามารถมีสถานะร่วมกันได้ ทีนี้พอ The Devil ขึ้นมาคู่กับไพ่สามเหรียญนั่นหมายถึงคุณกับเขาอยู่ในสถานะของการเป็นเพื่อน เป็นเพื่อนกันแบ่งปันแชร์เรื่องราวประสบการณ์ต่างๆที่เจอในชีวิตเกิดขึ้น คุณเหมือนคนที่เป็นผู้ใหญ่มากกว่าเขา แล้วก็จำเป็นต้องทำตัวเหมือนที่ปรึกษา หรือว่าอยู่ในสถานะที่ปรึกษาให้คำแนะนำเขาอยู่ตลอดเวลา เพราะเขาคนนั้นก็อาจจะกำลังมีปัญหาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เช่นกัน แต่เพียงแค่ว่าเขายังไม่จบกับคนของเขา ทีนี้พอมาดูสถานการณ์ที่คุณกำลังเจอเนี่ย สถานการณ์ที่คุณกำลังเจอเนี่ย มันคือสถานการณ์ที่ เขาได้เข้ามาแล้วทำให้เรารู้สึกว่า เราถูกเติมเต็ม เราเหมือนคนสำคัญในชีวิตของเขา เรารู้สึกว่าเรากำลังสำคัญในความสัมพันธ์นี้ แต่ในใจลึกๆ คุณเองก็อาจจะปฏิเสธไม่ได้ว่าคุณก็มีความน้อยเนื้อต่ำใจที่มีความรู้สึกเหมือน เราเจอแต่ความสัมพันธ์ที่ต้องเป็นตัวเลือกอยู่ตลอดเวลา เป็นทางเลือกของคนอื่นอยู่ตลอดเวลา ตัวคุณเองเนี่ยบางทีก็อยากจะทำตัวให้กลับมาเข้มแข็งเหมือนเดิม แล้วก็อยากที่จะกล้าถามออกไปตรงๆว่าเขาเนี่ยเห็นเราอยู่ในตำแหน่งความสัมพันธ์รูปแบบไหน แต่ด้วยความที่ว่าคุณเองเนี่ยอาจจะยังมีความกล้าไม่มากพอ สิ่งที่คุณต้องการคุณก็เลยไม่สามารถพูดหรือไม่สามารถถามมันออกไปได้ สถานการณ์ที่คุณกำลังเจอเนี่ยมันคือสถานการณ์ที่เดินหน้าไปเรื่อยๆ โดยที่คุณเองเนี่ยแหละ พยายามที่จะปลอบประโลมตัวเอง แล้วก็ขับเคลื่อนให้ความสัมพันธ์นี้มันเดินหน้าไปต่อ ก็เรียกง่ายๆคือคุณก็เล่นตามเกมความสัมพันธ์นี้กับเขาไปด้วยเช่นกันนะคะ ซึ่งความสัมพันธ์ที่คุณกำลังเจอเนี่ยคุณอาจจะเกี่ยวข้องกับชาวราศีหรือชาวธาตุอะไรบ้างไหนดูซิ คุณอาจจะเกี่ยวข้องกับชาว ราศีตุล ชาวธาตุไฟจะเป็นส่วนใหญ่นะคะ แล้วก็ ชาวราศีกรกฎ ทีนี้สถานการณ์ที่คุณจะเจอความสัมพันธ์สถานการณ์ที่คุณจะเจอในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนพฤษภาคมเนี่ย ชาวธาตุดิน คุณจะเจอสถานการณ์ที่เหมือนกับว่าคุณเองอ่ะเริ่มรู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันเริ่มไม่ใช่ละมันเลมันเริ่มอยู่ในรูปแบบที่ผิดที่ผิดทาง คุณกำลังให้ความหวังกับตัวเองว่าการเดินหน้า มันอาจจะโอเค แต่คุณก็ยังต้องการคำตอบก็คือคุณกำลังบอกกับตัวเองว่ามันอาจจะโอเคกว่านี้ก็ได้ถ้าเรายังคุยกันไปเรื่อยๆในสถานะใดก็ได้ แต่ว่าในใจลึกๆคุณเองก็มีความต้องการเช่นกัน คุณต้องการความชัดเจนภายในจิตใจ เพื่อที่จะทำให้คุณเนี่ยสามารถอยู่รอได้เรียกง่ายๆคือคุณกำลังให้ความหวังตัวเอง แล้วคุณมีความรู้สึกว่าถ้าเขาอะอยากจะชัดเจนกับเราในอนาคตอะแล้วเขาสามารถเคลียร์เรื่องของเขาได้อะคุณพร้อมที่จะรอ ชาวธาตุดินคุณอาจพร้อมที่จะรอเขาเพื่อให้ทุกอย่างเนี่ยมันมั่นคงแล้วก็แก้ไขไปได้ในทิศทางที่ถูกต้อง เรามองว่าในช่วง ครึ่งเดือนหลังคุณอาจจะเลือกที่จะถามเขาไปตรงๆดีกว่าเงียบอยู่เฉยๆ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของจิตใจกันต่อว่าเขาและคุณเนี่ยคิดตรงกันหรือเปล่า แล้วความรู้สึกของทั้งคู่มันจะเปลี่ยนแปลงไปไหมนะคะ ความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขาอะมันคือความสบายใจ มันคือความสบายใจที่คุณรู้สึกว่าเขาคือสิ่งที่เข้ามาเติมเต็มในชีวิตคุณ และอีกอย่างคือเขาเป็นได้ทั้งคนรู้ใจแล้วก็เป็นได้ทั้งเพื่อน ปกติคุณเองอาจจะเป็นคนที่มีเพื่อนไม่มากอยู่แล้ว มีเพื่อนรู้ใจอยู่เพียงไม่กี่คน แล้วเขาเป็นคนที่เข้ามาเติมเต็ม ทำให้ช่วงเวลาที่เคยดราม่าน่ะ มันหมดสิ้นไป มันกลายเป็นช่วงเวลาแห่งการมีสีสันแล้วก็มีความสุข แต่พอณเวลาในตอนเนี้ย จากที่ความสุขที่เคยมีเนี่ย มันกำลังเริ่มแปรเปลี่ยนกลายมาเป็นความดราม่า เพราะว่าคุณไม่พึงพอใจกับการ กับการอยู่ในสถานะความสัมพันธ์ที่ไม่รู้ว่าเราคืออะไรกัน คุณเริ่มมีความคาดหวังแล้วก็เริ่มตีกับตัวเอง คุณไม่ได้ไปตีกับเขา แต่คุณกำลังตีกับตัวเอง เพราะว่าไม่รู้ว่าตัวเองต้องการอะไรกันแน่ ยังอยากคุยแล้วก็กลัวการเปลี่ยนแปลง แต่ในระหว่างที่มีเขาอยู่คุณก็คาดหวังกับเขาเช่นกัน ส่วนตัวเขาคนนั้นนะคะ ตัวเขาคนนั้นเนี่ยขึ้นมาเป็น The Tower แสดงว่าการเจอคุณเนี่ยมันปุบปับมาก หรือว่าการที่มีคุณเข้ามาในชีวิตอ่ะมันปุบปับมาก มันทำให้เขาคิดว่านี่คือความรัก เขาคิดว่าเขารักคุณ แต่พอคุยกันมาเรื่อยๆสักระยะเวลาหนึ่ง เขากลับมีความรู้สึกว่าคุณเองก็คุณเองก็คือคนที่เขาเข้าไม่ถึง หรือว่าพยายามยังไงก็แล้วแต่มันมีจุดบางจุดที่มันไปด้วยกันไม่ได้ หรือว่ามีชีวิตที่แตกต่างกันมากเกินไป โดยเฉพาะในทางด้านวงสังคม และอย่างคือไพ่ Justice ขึ้นมาเขาเริ่มมีความรู้สึกว่าการที่เขาเลือกเส้นทางนี้มันไม่ถูกต้อง มันมีความละอายใจอยู่ลึกๆ การที่เขาจะเทใครสักคนหนึ่งออกมา เพื่อมาหาคุณมันก็อาจจะไม่ใช่ ตอนนี้เขาเลยอยู่ในภาวะที่ทำตัวไม่ถูก จากที่เขาเคยคิดว่าความสัมพันธ์นี้มันสามารถเป็นความรักได้ แต่พอคุยมาเรื่อยๆ มันเริ่มมีความเปลี่ยนแปลงภายในจิตใจ เพราะฉะนั้นหลังจากนี้จิตใจของเขา ที่มีต่อคุณเนี่ยมันคือความรู้สึกผิด เพราะไพ่ The Empress ขึ้นมา นั่นหมายถึงการที่เขามองแล้ว คุณมีความคุณอาจจะมีความเป็นผู้ใหญ่สูงเกินไป แล้วเขามีความเป็นเด็ก มากเกินไป พอเรามาอยู่ด้วยกัน เขาก็เริ่มมีความรู้สึกผิดว่าการที่เริ่มต้นความสัมพันธ์เนี้ยมันเริ่มต้นในสถานะที่มันไม่ถูกต้อง และการที่จะคุยต่อเรื่องของทัศนคติมันก็ห่างกันเกินไป ความรู้สึกของเขามันจะเป็นความรู้สึกที่มืดแปดด้าน และเขาจะไม่พร้อมที่จะคุยกับคุณ มันจะเป็นช่วงเวลาหนึ่งที่เขาเปลี่ยนไป มันจะเป็นช่วงเวลาหนึ่งที่เขาให้คำตอบคุณไม่ได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกคุณก็คือ บทสรุปให้กับชาวธาตุดินนะคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกคุณก็คือว่า ไหนมาดูซิ Give your บทสรุปที่ไพ่ได้ขึ้นมานะคะ ไพ่ใบแรกเขาบอกว่า คุณน่ะให้โอกาสความสัมพันธ์จากใครสักคนหนึ่งให้เขาได้เข้ามา ซึ่งคุณอาจจะเป็นคนที่ เอ่อ เขาและคุณคุ้นหน้าคุ้นตาอยู่แล้ว หรือว่าร่วมในเรื่องของกิจการร่วมกัน หรือทำการทำงานร่วมกัน มันทำให้คนคนนี้เข้ามาในความสัมพันธ์ แล้วมันก็เป็นจังหวะเดียวกันที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอะมีอดีตหรือว่าคนในอดีตหวนกลับมา แต่ที่แน่ๆเลยคือความรู้สึกระหว่างคุณกับเขาอะมันคือเรื่องจริง คุณทั้งคู่มีความรู้สึกต่อกันจริงๆ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ความสัมพันธ์นี้มันเกิดในช่วงจังหวะเวลาที่มันผิดที่ผิดทาง เอ่อ ลูกเต๋าก็เลยบอกว่า คุณควร วัดระดับความต้องการหรือว่าวัดระดับ relationship นี้ดูว่ามันเพิ่งเป็นความรู้สึกที่เพิ่งเริ่มต้นหรือเปล่าเราควรไปต่อด้วยกันจริงๆหรือเปล่าเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ของชาวธาตุดินเนี่ยเราคงตอบไม่ได้ว่าคุณควรไปต่อหรือว่าควรหยุดแค่นี้เพราะว่าบนพื้นฐานความสัมพันธ์ที่คุณได้เจอมันคือความรู้สึกที่ทั้งคู่รู้สึกด้วยกันจริงๆแต่มันดันเป็น ความสัมพันธ์ที่ เอ่อเคลียร์ไม่แห้งของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็เรียกได้ว่ารักกันแต่อยู่ในจุดที่มันผิดที่ผิดทางไปหน่อยเพราะฉะนั้นคุณเองก็อาจจะต้องมาวัดใจกันแล้วหรือว่าคุยกับเขาแล้วว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันเป็นความสัมพันธ์แบบเบบีหรือว่าแบบเด็กๆหรือเปล่าหรือว่าเราต้องหรือว่าเราต้องการเดินหน้าด้วยกันจริงๆก็ลองปรึกษาลองพูดคุยลองทบทวนกันดูนะคะโอเคจบไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุดินเจอกันใหม่ใน อี พี ถัดไปสำหรับใครที่อยากดูดวงส่วนตัวทักไลน์แอดเข้ามาได้นะคะเจอกันครั้งหน้าค่ะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ